สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมพี่น้องครับผม เรามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับของเซียนไต้หวันเด้อพี่น้อง ของเซียนไต้หวันนะครับของวันพุธที่ 23 ตุลาคม 2567 นะครับผมพี่น้องครับผม ก่อนที่จะไปรับชมนะครับผมมาดูสถิตินะครับผมมาดูผลงานของวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับของวันจันทร์ที่ 21 ที่ผ่านมาใครได้ติดตามบ้างครับผมก็มันมาปังๆกันไปเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ98929นะครับผมเนาะวิ่งรูด8เข้า8ครับผมเข้า8 9ตรงๆครับผมเนาะกับเซียนไต้หวันของวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่ 21 นะครับผมเนาะของวันจันทร์ที่ 21หลายท่านก็คงจะโชคดีกันไปนะครับผมเนาะกับแนวทางชุดนี้กับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันก็แม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อกำลังเดินดีนะครับผมเนาะงวดที่ผ่านมาปังๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะ8 9 8 9ครับผม8 9ตรงๆนะครับผมเนาะ29เกือบได้29ด้วยนะครับผมเนาะสำหรับวันนี้มาตามกันต่อนะครับผมเนาะกับวันพุธนะครับผมเนาะ กับวันพุธที่23นะครับวันพุธที่23ตุลาคมมาตามกันเลยนะครับผมเนาะกับลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันเด้อพี่น้องเด้อมาเดี๋ยวผมจะเขียนให้นะครับผมเนาะได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะกับวันนี้นะครับผมพี่น้องครับผมมาวิ่งลูดพี่น้องครับผมเด่นนะครับผมเนาะตัวเด่นนะครับผมตัวเด่นตัววิ่งตัวลูดนะครับผมเนาะใครชอบวิ่งไปวิ่งใครชอบลูดไปลูดเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งลูดนะครับผมตัวเด่นนะครับผมของวันนี้ได้4กับ4นะครับผมเนาะ4กับ9นะครับผมเนาะ2ตัวเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ4กับ9นะครับผมจับคู่ก็มีตามนี้เด้อพี่น้องจับคู่4ก่อนนะครับ จับคู่4ก็43นะครับผมเนาะ43 46นะครับ46แล้วก็47นะครับผมเนาะอีกตัวหนึ่งก็49ด้วยพี่น้องเด้อ46 43 46 47 49นะครับผมเนาะและอีกชุดหนึ่งครับผมเนาะอีกชุดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ จุด9ครับผมเนาะ9นะครับผมเนาะ93นะครับ93 95นะครับ แล้วก็96และอีกตัวหนึ่ง97นะครับผมเนาะพี่น้องครับผมเนาะ43 46 47 49 93 95 96 97นะครับผมอีก3ตัวชุด3ตัวพี่น้อง2หางเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ4 9 7นะครับผมเนาะแล้วก็7 4 3นะครับผมตามนี้นะครับผมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันพี่น้องครับผมพี่น้อง ชอบติดตามแนวทางชุดนี้ก็ลองเอาไปเป็นข้อมูลไปเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่น้องเด้อ8 8 คู่ 8 หางนะครับผมเนาะไม่มากไม่เยอะนะครับผมเนาะกำลังพอดีเด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด4ใครชอบรูดชอบวิ่งได้นะครับผมเนาะ4กับ9 2ตัวมา1ตัวแน่นอนนะครับผมเนาะ2ตัวมา1ตัวแน่นอนเพิ่มมา2ตัวด้วยงวดนี้นะครับผมเนาะอันเด่น9เด้อพี่น้องเด้องวดนี้แต่ใจรักแต่ใจผมรัก9นะวันนี้ครับผมเนาะไม่แน่นะครับผม94นะครับผมเนาะตามนี้นะครับผมเนาะ4 3 4 6 4 7 4 9 9 3 9 5 9 6 9 7 4 9 7 7 4 3นะครับผมเนาะกับแนวทางลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันวันพุธที่23คืนนี้นะครับผมเนาะ สองทุ่มครึ่งคืนนี้เรามารอลุ้นกันนะครับผมเนาะกับงวดที่ผ่านมาก็โอ้แม่นๆนะครับผมเนาะหลายงวดอยู่เด้อพี่น้องเด้อหลายงวดอยู่เด้อเห็นว่าครับผมเนาะตรงๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนาะใครอยากลองอยากลุ้นต่อไปก็ตามได้นะครับผมเนาะสำหรับไป ในค่ำคืนนี้พี่น้องครับผมลาวพัฒนาเซียนไต้หวัน แล้วสำหรับฮานอยนะครับผมเนาะใครชอบฮานอยก็รอติดตาม ได้นะครับผมเนาะผมก็ทำคลิปลงให้ทุกวันส่วนฮานอยก็ได้พอกับข้าวทุกวันอยู่นะครับผมเนาะใครติดตามของผมก็คงจะเห็นแล้วนะครับผม ผลงานฝีมือนะครับผมเนาะของ ฮานอยก็โอเคนะครับผมเนาะใครติดตามก็ติดตามได้หน้าช่อง YouTube เลยนะครับผมเนาะ หน้าช่อง YouTube เลย สำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพี่น้องครับผมไว้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมชอบก็จัดขัดใจก็ผ่านนะครับผมทุกตัวเลขเป็นเพียงแค่การคำนวณเท่านั้นนะครับผมนะใช้สติในการตัดสินใจได้พี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผมอย่าลืมรอติดตามลาวพัฒนาของเซียนไต้หวันแล้วก็สูตรฮานอยแม่นๆนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอให้พี่น้องทุกท่านโชคดี นะครับผมเนาะเฮงๆปังๆกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม